ครับสวัสดีทุกท่านครับตอนแลงๆเนาะเนาะ ตอนแลงๆกันเลยครับเนาะมากินวันนี้มากินข้าวนอกบ้านกันครับเนาะกินข้าวนอกบ้านแซ่บๆครับ เป็นจิ้มจุ่มเป็นหยังก็กินกันเลยพี่น้องเนาะแซ่บๆนัวๆกันเลยครับอายชนชนกันแซ่บๆครับ มาครับมา มากินข้าวแลงนำกันครับเนาะ กินตอนแลงๆกันนะครับ มากินข้าวนอกบ้านครับว่างเว้นจากการทำงานก็ว่าหาเลาะหาตะเวน อ่าสวัสดีทุกท่านสุขุสุขคนคือเก่าเนาะครับเนาะ สวัสดีกันเลยครับ อ่าท่านได้กินข้าวแลงไป กินข้าวแลงได้ยังกินแลงกันเนาะพี่น้องเนาะ มาแซ่บๆกันเลยครับเนาะแซ่บๆนัวๆกันเลย
ต้มแช่ตู้เย็นไว้ไหม
อ่าน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มรสดีครับ
แช่แช่ช่องฟรีซไว้
อ่า
เหียดินบ่ถามดู
อ่ามานั่งย่างกิน
มันแหย่ดินบ่ไอ้น่าอ่ะ
สบายๆสองคนเนาะเนาะบรรยากาศสำคัญบรรยากาศดี ดีพี่น้องฝนวันนี้ฝนก็ว่าตกครับอ่า
ต้มกินกับหยังตำบักหุ่งบ่
ก็ไปหาเลาะมาก็ว่าเว้นจากการทำงานก็มาหากินมาหาเที่ยวพี่น้องอ่ากินเพื่ออยู่ไม่อยู่เพื่อกินคือเก่าพี่น้องเนาะอ่า
ฮะ อ๋อ
กินพออยู่ได้กินพอประทังชีวิต
เอื้อยก็แช่ตู้ช่องฟรีซไว้นั่นล่ะต้มแล้ว
อ่าสำหรับกันหลายๆคน อ่าแซ่บๆนัวๆกันเลยครับเนาะ ชีวิต ยังมีอะไรอีกมากมายต้องทำพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเราไปหาหอยกระปุกมื้อใดเดี๋ยว สิเอาไปให้
อ่าทำให้
เดี๋ยวถ้าไปหาหอยกระปุกมื้อใดเดี๋ยวสิเอาไปให้
ดีทำให้ได้สำเร็จทำให้ได้เนาะ ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมความสำเร็จอยู่ไม่ไกลครับพี่น้อง
ได้หยังกินแลงซัก
ทักทายกันคือเก่าครับ เชิญพี่เชิญน้องมากินมาทานกัน
ฮะ
อ่า ร้านนี้ก็พี่น้องก็จะรู้อยู่อยู่ใกล้ๆกันดีครับเนาะอยู่ห้วยปลาครับเนาะ อ่ามากินอาหารนอกบ้านกันแซ่บๆกันน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มรสแซ่บๆนัวๆครับ มาอยู่นั่งดงนั่งย่างกินกันเลยพี่น้องเนาะอ่า แซ่บๆกันอีกตาม
มันบ่ได้แหย่ขี้ดินแม่นบ่
ตามธรรมดาคนเรา กินต้องใช้
แหย่ขี้ดินบ่
ต้องกินต้องให้อยู่ได้พี่น้องเนาะ ร่างกายจะได้มีสารอาหารร่างกายจะได้มี อ่าแข็งแรงสมบูรณ์พลังให้แข็งแรงกัน
เป็น
อ่ามีแน่
ห้างออก
บางมื้อมีแน่
หมูกระทะ
ต้องกินข้าวนอกบ้านต้องกินข้าวในบ้านพี่น้องเนาะอ่าเพื่อความเป็นกันเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศของตัวเองและครอบครัวเรา
เริ่ม อยู่ร้าน อืม
ก็ออกข้างนอกแน่อยู่ในบ้านแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะอ่าอ่าต้องกินให้อิ่มต้องอยู่ให้ได้พี่น้องเนาะกับอ่าเศรษฐกิจแบบนี้ก็ต้องทนต้องสู้ต่อไป อ่าหลายท่านหลายๆคน อ่ามีหยังก็ช่วยพึ่งพาอาศัยกันช่วยพึ่งพาอาศัยกันกันและกันครับ
เป็นเขาเลย ถ่ายคลิปแล้วบ่
อ่า อันอันนิดอันหน่อยก็ช่วยกันไปครับ
อืมตัก
ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันครับมนุษย์เป็นสัตว์สังคมมนุษย์เป็นสัตว์ที่มีกลุ่มมีก้อนเป็นว่าเออครับบ่ได้อยู่คนเดียวบ่ได้โตผู้เดียวบ่ได้เกิดผู้เดียวครับยังมีพ่อมีแม่มีญาติพี่มีเพื่อนร่วมทาง
มึงเบิ่งโทรทัศน์ติ
เอาเป็นไง
สู่ผู้สู่คนคือเก่านะพี่น้องเนาะครับ
อืม บ่บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้หยุดมื้ออื่นเฮ็ดงาน
อ่า แซ่บๆกันเลยครับมึงหากินนี่เป็นแซ่บเป็นแซ่บน้ำลายไหลน้ำน้อยนะน้ำไหลเลยสวดสวดน้ำลายออกแตกปั๊วปั๊วออกมาเลยครับเนาะยำยั่วยั่วคือเก่าครับพี่น้องเนาะแซ่บๆนัวๆกันคือเก่าครับ
ฝนตกบ่ตัก
บรรยากาศดีดีพี่น้องมื้อนี้อ่า
มันนอนแล้วติบักน้อยน้อย
พี่น้องพี่แต่หาเลาะหาหยังถ่ายคงถ่ายคลิปก็มาหานั่งกินชิลๆจักหน่อยครับ
นอนเร็วแท้วะ
นั่งชิลๆกันก่อนพี่น้องเนาะค่อยไปต่อ
มันเล่นคักเดะ
จะเข้าห้องหรือว่าไปเที่ยวงานวัดดีก็มีช่วงนี้งานวัดก็หลายหลายพี่น้องเนาะงานวัดต้องขึ้นอ่าอ่าถ้าใครที่มักท่องมักเที่ยวกาบห้องกาบพักก็ไปหาเข้าวัดเข้าวาได้พี่น้องเนาะ
บ่นั่งจักเที่ยมีแต่เล่น อื่นไปเฮ็ดงานติ
ครับบรรยากาศที่ดีครับบรรยากาศที่สดใสอ่าช่วงนี้ก็เป็นหน้าเข้าพรรษามีวัดหลายวัดกำลังจัดงานกันเด้อพี่น้องเนาะเออนะจ๊ะก็เพิ่งพาไปหาเลาะหาเที่ยวมาอ่าบางวัดก็เข้าได้แหน่วัดก็เข้าบ่ได้ครับเนาะ
อื่นเฮ็ดงานบ่ อิหยัง
เนื่องจากว่าพื้นที่การจอดรถก็บ่ค่อยมีพื้นที่การจอดราก็บ่ค่อยหลายอ่าก็เลยต้องตีรถกลับมากลับมานอนกันดีกว่าพี่น้องเนาะถ้าบ่มีก็บ่ต้องไปก็บ่ต้องฝืนกันอ่านั่งชิลๆกันก่อนพี่น้องเนาะนั่งชิลๆกันครับอ่าถ้าใครอยากกินด้วยก็มานั่งกันนะจ๊ะกันเด้อพี่น้องเด้ออายทวนๆครับเนาะอายทวนๆยัดเข้าปากปั๊บๆๆยำเนาะเยอะๆอืนๆๆๆกันเลยเนาะ
เอาต้มหมดเลยติ ต้มหมดเลยติ ว่ามันต้มหมด
ตัวใหญ่วะ
อ่าแซ่บๆกันตามเคย
ตัวใหญ่อยู่เดะล่ะ
มันอ้วนเนี่ย
กิน
มันอ้วนดีบ่ตักมันเข้าพรรษาแล้ว
อ่ากินแซ่บๆครับ ก็แซ่บอีหลีอีหลอเด้อพี่น้องเด้อรสเด็ดน้ำจิ้มรสดีน้ำจิ้มรสเด็ดครับก็แซ่บคือเก่าครับน้ำจิ้มหลายหลากหลายน้ำจิ้มมีไอตอกไอติมไอศคอกไอศกรีมก็มีเด้อพี่น้องเด้อมากินกันเลยครับเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าบ่ได้เป็นน้ำเป๊ปน้ำอัดลมก็มีนะพี่น้องเนาะมากินกันเลยนะครับอ่ามาเลยมาเลยก็บ่ไกลบ่ไกลจากเอ่อห้วยปราบกันอ่าเชิญพี่เชิญน้องมากินคือเก่าครับเนาะอ่าบ่มีหยังหลายบ่มีหยังหรูหราครับพอกินได้ก็กินพอกินประทังชีวิตไปสำหรับท่านใดที่เคยมากินก็สิรู้รสชาติกันดีพี่น้องเนาะมันแซ่บคือเก่าครับนั่งกินข้าวรสดีคือเก่ารสแซ่บคือเก่าครับพี่น้องเนาะอ่านั่งชิลๆสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่เป็นไรพี่น้องเนาะ
อ้วน ฮะ เอออ้าปากก็สุกแล้ว อยู่ห้อง อั่นแช่ช่องฟรีซไว้สอง
ตอนนี้
สองถุง
นั่งท้องตึกดังตาก็ยันกันทุกคนทุกคนครับไอก็แคกๆเอาโอ้ยคนเข้าตาแล้วบ่คนเข้าตาแล้วบ่คือไอก๊อกๆแก๊กๆกันครับเนาะอ่าเอามาลุยกันต่อโอ้ยเปลี่ยนมุมกันเนี่ยน้ำเยอะๆครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องบรรยากาศข้างนอกครับอากาศดีดีอากาศสดใสครับม่วนใจม่วนใจอยากเข้าอยากเข้าเด้อพี่น้องเนาะเออเป็นความรสชาติที่ดีเป็นความต้องให้รางวัลตนเองครับอ่าต้องรางวัลกับเจ้าของแหน่ยามเราเมื่อยก็ต้องกินต้องใช้กันครับอ่าสำหรับอ่าคลิปนี้ก็มาหากินสดๆร้อนๆกันเลยครับเนาะร้อนๆอายทวนๆพี่น้องเนาะบ่ต้องเว้าหลายครับเนาะบ่ต้องเว้าหลายอ่าเว้าหลายยายห่างพี่น้องเนาะกินก่อนกินก่อนเนาะก่อนค่อยว่ากันต่อค่อยว่ากันต่อไปจะไปไหนจะไปอยู่ที่ไหนค่อยว่ากันต่อครับเนาะอ่า อ่าความสุขอยู่ที่ตัวเรา อ่าเราสร้างขึ้นมาได้เองทุกผู้ทุกคนครับอ่าสำหรับท่านใดที่มีความสุขอยู่แล้วก็เออยินดีนำนะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับท่านใดที่ว่ามีแต่ความสุขมีแต่ความสุขก็พยายามปรับตัวเข้าหาสิ่งปัจจุบันให้ได้พี่น้องต้องรับยอมรับความจริงอ่าพี่น้องเนาะต้องยอมรับความจริงให้มันได้ว่านี่คือเป็นเรื่องจริงนี่คือเรื่องของแท้ๆบ่มีปลอมบ่มีของก๊อบปี้อ่ามีแต่ของตัวตนแท้ๆพี่น้องเนาะอ่ามีก็มีบ่มีก็บ่มีก็พี่น้องอ่าเป็นเรื่องธรรมดาคนเรามีไม่เท่ากัน คนเหมือนกับคนต่ำคนสูงคนสูงคนต่ำครับคนต่ำก็มีคนเตี้ยคนเตี้ยก็มีคนสูงอ่าคนหล่อก็มีคนขี้เหร่คนขาวก็ต้องมีคนดำครับคนพูดไม่ดีก็ต้องมีคนพูดดีเก่าพี่น้องเนาะบ่ต้องขัดบ่เกี่ยวครับขอให้ท่านตักเตือนแล้วเขาก็ไปคือเก่าพี่น้องเนาะอ่ากินแซ่บๆกันโอ้ยมีต้องยกซดยกซดยกซดครับพี่น้องเนาะ
กินความหอม
อ่าอ่าครับมันวนสู่สู่หัวแซวเก่าแล้วครับเนาะอ่าเว้าไปกินไปครับประทังชีวิตไปอ่าสำหรับเอ่อนั่งกินผู้เดียวแหน่ไว้อ่าจุยจุกันไปก่อนครับสำหรับท่านใดที่มากินแล้วก็เอออิ่มหนำสำราญกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยครับอ่าอ่าสำหรับเอ่อวันพระวันนี้ก็ทำพี่ทำน้องท่านใดหากราบพระกราบเจ้าครับอ่ามื้อนี้เป็นวันเข้าปวารณาออกพรรเอ่อปวารณาเข้าพรรษาพี่น้องเนาะบ่แม่นออกพี่น้องเว้าผิดครับเว้าผิดคำเดียวประหารชีวิตเลยไม่ได้นะพี่น้องเออก็ต้องแก้ตัวใหม่เว้าผิดก็ต้องแก้ตัวกันพี่น้องเออเป็นวันปวารณาเข้าพรรษาครับอ่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกแล้วเนาะอ่าวันอาทิตย์นี้ครับอ่าเสาร์อาทิตย์ก็วันพระออกพรรษากันอ่าส่วนท่านใดหลายคนก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็โอ้ครับทำวัดแต่ละวัดถึงมีบุญมีงานคือจั่งว่าไปบ่ทั่วถึงอ่ามาบ่ฮอดก็บ่เป็นหยังขอโทษขออภัยกันทุกผู้ทุกคนครับ
เปิด กินเหนียวจะโมมัน กินมันอะไรตัว
อ่าที่ไปลงคลิปบ่ได้ไปนั่นไปนี่ก็บ่ได้ไปจักเที่ยแม่นบ่
ทอดเพื่อ อันนั้นแม่มันเพื่อกิน
อ่า วัดวาอารามก็หลายเกินไปมาไปบ่ฮอดแหน่บ่ฮอดแหน่ก็บ่รู้จักเนาะคันไปในสุสิวัดไปได้เออตัดโสดบ่ยากเนาะ
ย่างบ่ล่ะ ทอดย่าง
มาลุยกันต่อมาลุยหม้อต่อเนาะอ่าเพื่อนกับเพื่อนร่วมทางที่ดีก็ต้องกดคอมเมนต์กดไลก์กดแชร์คอมเมนต์กันซึ่งกันและกันแม่นบ่อ่าต่างคนต่างช่วยกันต่างคนต่างพิจารณากันไปอ่าอ่าดูคลิปกันดูดูคลิปกันให้จบดูคลิปกันให้ได้นะครับสิ่งตอบแทนท่านจะมาเองเหนือธรรมชาติเป็นว่าอ่าเนี่ยแหละครับเหนือธรรมชาติอีหลีอีหลอครับอ่ากินไปกินไปคุยไปอ่าก็ไม่ว่าไปไม่เป็นไรครับถ้ากินแล้วก็นั่งกินผู้เดียวเนี่ยก็อิ่มแล้วอิ่มอีกอิ่มแล้วอิ่มอีกเด้อพี่น้องเด้อครับเนี่ย อ่าขออภัยกับทุกผู้ทุกคนครับอาจสิเว้าบ่เก่งอาจสิเว้าบ่คล่องอาจสิใช้อักขระบ่ถูกต้องก็ขอโทษขออภัยกันซุผู้ซุคนครับเนาะอ่าอาจสิเว้าบ่ถูกใจพี่น้องก็คำใดวาจาใดที่เว้าไปก็ขอโทษขออภัยอ่าสิ่งใดที่เฮ็ดไปแล้วบ่ดีกับต่อสุขภาพก็ขอโทษขออภัยนำเนาะอ่าเพราะว่าสิ่งนี้เราก็ตั้งใจมาลองมากินนำกันเป็นสถานที่สาธารณบุคคลเนาะเอาก็ไผมากินก็ได้มากินมาทานก็ได้พี่น้องเนาะเป็นอาหารชั้นเลิศของบ้านเราซุมื้อนี้อ่าปิ้งย่างก็สุดยอดคือกันครับน้ำจิ้มรสเด็ดน้ำจิ้มรสดีอ่าก็รู้สึกว่ากินแล้วอร็ดอร่อยก็ใครๆก็อยากจะมาพี่น้องเนาะมาถึงแล้วก็มานั่งกินกันก่อนครับกินไปก็กินไปคุยไปกินไปคุยไปก็บ่ใช่ปัญหาพี่น้องเนาะอ่าปัญหานี้ก็ต้องมันก็ต้องแก้ปัญหาเนาะแก้กันไปอาครับนั่งไปพากไปเว้าไปขี้โม้ไปก็ไปไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะพอดีพอตรงกันนี่อ่าถ้าเกิดบ่มีหม้องจอดต้องกลับบ้านอาดลาดเลยเนาะเออจั่งว่าไป อา ให้กินแซ่บๆกันเลยครับบรรยากาศกันนี้นะครับท่ามกลางบรรยากาศสดใสสดชื่นอ่าหลายคนก็มาหานั่งกินกันมาหานั่งชิมกันอ่าเป็นอากาศที่สดใสกันที่ตามที่ห้วยปาบกันเลยพี่น้องเนาะบ่มีอิหยังมากมายบ่มีอิหยังเกินตัวพี่น้องกินเพื่ออยู่บ่ได้อยู่เพื่อกินคือเก่าคือเนาะอ่าบอกไว้ใจห่างกันนำตัวพี่เนาะน้ำกึบน้ำกึบน้ำกึบนะตั้งแต่สมัยก่อนเขาเอาน้ำนั้นมากินพร้อมเนาะเอาน้ำเปล่ามากินน้ำเนาะใช้ชีวิตกันเราได้กินยากินเยอะไป นั่งพักกันก่อนก็จะดีขึ้นนั่งพักกันก่อนกินน้ำกินท่าก่อนนะอ่ามีในน้ำอ่าน้ำครับครับน้ำแดงมันบ่แม่นน้ำอัดลมเนาะพี่น้องเนาะเป็นน้ำอ่าอ่ามีหลายอย่างให้เราเลือกพี่น้องเนาะเราเลือกกินเลือกอ่าทานได้พี่น้องเนาะมีตามใจอำเภอใจเรามีทุกสิ่งอย่างให้เลือกสรรต้องที่ร้านห้วยปราบของเรานั่นเองเนาะของเราของเราก็มีกินแซ่บๆนัวๆคือเก่าครับอ่าอ่าอ่ำเนาะอืมน้ำยั่วยั่วพี่น้องเนาะอ่ามาพี่น้องมามากินย่างปิ้งย่างนำกันครับอ่าโดนๆเที่ยมาก็มาขอลองก่อนพี่น้องโดนๆก็บ่ค่อยมาดอกพี่น้องเนาะโดนๆทีเนาะมาถ่ายคลิปมากราบพระกราบเจ้าองค์ทรงองค์พระเจ้ากันอ่าถึงตัวคนเราก็ต้องกินต้องต้องใช้เขาครับเนาะอ่าเว้าโดนแล้วก็แห้งแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้ครับเว้าโดนแล้วก็คอแห้งกันขนาดเลยอ่ากินผู้เดียวนำผู้เดียวก็บ่มีไผเว้าดอกเนาะอ่ากินปุบปับปุบปับปุบปับอ่าก็ทำงานมันคนป่วยว่ากินวันทหารนะพี่น้องเด้อกินยังมันกินยังทหารทำงานยังคนป่วยว่าจั่งซั้นนี่ล่ะครับอ่ามันแม่นที่เขาบอกว่าพี่น้องเนาะอาจสิแม่นอาจสิถูกอาจสิใช่และอาจสิบ่ใช่ก็ได้เนาะเรื่องของของที่มากินข้าวภายนอกเราก็ต้องกินเพื่ออ่าเต็มที่ครับเต็มที่กันไปเลยครับเนาะไปหม้องใดบ่อนก็มาไทท่านก็มากินเบิ่งแล้วก็แซ่บรสชาติดีก็เว้าซั่วสู่ปากไปเออหม้องนั้นแซ่บหม้องนี้แซ่บก็เออครับเนาะ
น้ำอิหยังคือเหี่ย
ดีหลายอย่างนะครับล่ะ
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีสาระอิหยังมากมายเนาะเออนั่งกินนั่งกินปิ้งย่างไว้ก็เว้าไปนำอ่าดีกว่าบ่มีแนวเว้าดี
แล้ว
เรียก
กว่าบ่มีแนวเฮ็ดเนาะทำไปเพื่อตนเองและครอบครัวครับถ้าถึงผ่านเราถ้าถึงถ้าเราผ่านสติได้ก็โอเคครับถ้าเราบ่ผ่านก็คิดใหม่ทำใหม่กันเลยพี่น้องเนาะอ่า สำหรับอ่ามื้อนี้ค่ำนี้ก็ฝากให้พี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะพี่น้องเนาะ เออต่อๆไปเราต้องมาพ้อกันอีกอยู่เนาะพ้อในสภาพแบบใดก็จั่งค่อยว่ากัน เนาะอ่ารักกันแพงกันเราไว้เนาะคนบ้านเดียวกันถ้ามองตากันก็เข้าใจอยู่ รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทางสู้ ยังไม่เคยบอกใครยังไม่เคยบอกใจมีคำว่าสบายดีก็ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเรา คนบ้านเดียวกันเนาะอาครับฟังม่วนๆก็จั่งค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้ออ่าไอ้เสียงนักร้องนักร้องเสียงเพี้ยนบ้างก็บ่เป็นหยังเนาะให้อโทษให้อภัยกัน ซึ่งกันและกันนะพี่น้องเนาะอาครับเนี่ยเอาอีกครับเนื้อปลาสักหน่อยครับเอ้ยแซ่บๆโอ้เนาะ โอ้แซ่บอีหลีว่ะ
โต๊ะใหม่เออเตาใหม่ด้วย
ว่ะรู้ครับ ครับแซ่บคักแซ่บแน่เนาะฝนก็บ่ตกครับเนาะเออท้องฟ้าโล่งโปร่งใสก็บ่โอ๊ยตกแน่นอนครับมื้อนี้ครับ
นี่ข้ามไปเลย มาอย่างเดียว
หรือว่าสิบ่ตกฮอดสิ้นเดือนก็บ่จักเด้อพี่น้องเด้อ
เตาใหม่
ตกเดือนหนึ่งก็เร่งเอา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 โอ้ยเราน้ำท่วมกันทุก อันโนแล้วพี่น้องเอ้ยท่วมไปท่วมมาเจอที่ลงมาทำงานกันแล้วพี่น้องเนาะต่อไป อยู่แถวนี้เป็นที่อ่างานของก็สิท่วมแหน่บ่ท่วมแหน่นะเพราะว่าเราสร้างอ่าพื้นที่ให้คับแคบเนาะสร้างบ้านสร้างช่องบางคนก็บ่มีโอกาสได้ไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็อยู่แต่บ้านแต่ช่องเรานี่แหละครับเนาะ อ่าอำอำตามเคยครับเนาะ แซ่บๆนัวๆร้อนๆครับอ่าเสือดื่มความร้อนเอาย่างมากินหน่อยสิน้ำจิ้มรสเด็ดมีดีมีแจ่วให้กินด้วยครับ
ป่าผมไม่ไป ตุ่มโดนแล้ว
สุดยอดสุดยอดกันเลยพี่น้องเนาะ
แล้วตุ่มโดนแล้ว ไอ้ตรงนั้นไอ้ไปย่างไม่เอาก่อน
อ่า ครับค่ำคืนนี้ก็กินบ่โดนแล้วเนาะกินบ่โดนก็ได้เลิกลากันแล้วอ่าอ่าการเลิกลาย่อมมี
มันเลย
ทิศทางของใครของมันเนาะพี่เนาะอ่าครับเนื้อปลาครับต้มไปเลย ครับย่างก็สิไหม้จักหน่อยบ่ย่างก็สิแซ่บอยู่เนื้อปลาครับ
เอามันมันเหี่ย
เฮียเอาคนนั้น
โฮแซวกันครับพี่น้องเนาะสุผู้สุคนครับครับเนื้อปลาสดๆกันเลยครับพี่น้อง เนื้อปลาสดๆมา มากินนำกันนะพี่น้องเด้อเอออ้ายพี่เอ้ยน้องมากินนำกัน
เนื้อปลามันเกิด อืม
อ่าเนื้อเนื้อปิ้งย่างต้มแหน่ย่างแหน่ก็เป็นปะปนกันไปพี่น้องเนาะกินหลายๆก็อ่ากินหลายก็อืดท้องกินน้อยๆก็อยากเข้าอ่าจะมาสร้างว่าเด้อพี่น้องเนาะเออทุกคนก็ต้องกินต้องใช้กินน้อยกินหลายก็ต้องว่าไปเอาไปคืนทีหลังจั่งค่อยบอกเพิ่นก็ได้ เนาะอ่าแซ่บๆนัวๆกันเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่กำลังใจส่งมาเนาะเอาว่าจะเป็นอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันอ่าก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกภาคส่วนอ่าบ่ว่าจะเป็นอีสานบ่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้และรวมหมายรวมรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอีกตามเคยนะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นประเทศใกล้ๆเรานี่แหละ อ่ามี เอฟ ซี เอฟ หยังก็ติดตามเราไปอ่าก็ขอขอบคุณล่วงหน้าขอบคุณสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะอ่าที่บ่ทิ้งบ่ปะกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปพี่น้องเนาะอ่าก็บ่ได้ทิ้งกันเนาะอ่า ทางนี้เว้าไปเว้ามาก็หลายหลายนาทีแล้วพี่น้องเอ้ยเกือบชั่วโมงแล้วพี่น้องอ่าสุกนานสนุกนานครับพี่น้องอ่าอ่ากรรมใดที่เราทำก็ต้อง อ่า วกกลับมาให้เราเสร็จสิ้นนะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับสิ่งใดที่เรากินอยู่ร้านค้าอยู่ก็ต้องกินให้มันหมดพี่น้องเนาะแซ่บเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นจะปิดจะปัดเงินเราพี่น้องกินให้อร่อยกินทานให้อร่อยกันทุกคนทุกคนครับ อา อ่ำตามเคยเนาะอ่ำเนื้อปลาครับ เนื้อปลานี่สุกเร็วมากพี่น้องเป็นอาหารชั้นดีของน่าจะน่าจะมากินเนื้อปลาน่าจะมากินของอร่อยและอาจสิบ่ค่อยได้มาอาจสิบ่ค่อยได้ไปก็เอ่อลงถ่ายลงคลิปแหน่ถ่ายลงให้หมู่ให้ฝูงได้ยินแหน่ครับเนาะ
ทางปลาหมึกให้บ่เอาลง
ขอโทษขออภัยสุผู้สุคนครับที่อาจสิเว้าบ่เก่งอาจสิเว้าบ่คล่องถ้าเว้าติดๆขัดๆไปเออก็เพิ่งหัดเว้าเนาะพี่น้องเนาะก็มีขัดแหน่เต็มแหน่ไป
เดี๋ยวรอนาน ลงสองแผ่น
อ่า พูดบ่เต็มไปบ่คือกันเนาะอ่าพี่น้องเนาะ
เอาใส่หลายแท้
อ่ากินให้สุดยอดกินให้เต็มที่ไปเลยครับเนาะอ่าสำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ก็อาจจะก็ขอขอบคุณสุผู้สุคนทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับอ่าสำหรับวันนี้เราจะก็บ๊ายบายกันสู่สู่คนเนาะอ่าโชคดีมีชัยอยู่ดีมีแรงโชคมั่นๆมั่นๆกันเลยครับเนาะอ่าเดินอ่ากินให้อิ่มแล้วก็เดินกลับไปนอนที่บ้านครับอ่าพักผ่อนให้เต็มที่ครับสวัสดีสุผู้สุคนครับ